หนูพี่ระวังอีกห้าเอ็ด ห้าสิบสามค่ะ ห้าสิบสามห้าสิบสาม อะไรกันเนี่ยคนสุดท้ายทำไมดูกันดูสารสี่สิบเอ็ดแล้ว
สำหรับน้องๆที่เออยังไม่มีไอเดียนะครับว่าเออเราจะไปต่อที่ไหนหรือว่ายังหรือว่ามีคณะในใจแล้วไม่รู้ว่าจะไปต่อที่ไหนดี สามารถเออมาที่งาน Open House ของมอเราได้นะครับผมราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา โดยภายในงาน Open House นี้นะครับจะมีหลายๆซุ้มนะครับที่ให้น้องๆได้เดินดูตาม แต่ละสาขาหรือคณะที่เขาจัดเอาไว้นะครับ ซึ่งสามารถเข้าไปดูเยี่ยมชมได้ แล้วก็ได้ถามเอ่อ guidance guidance หรือคำแนะนำจากรุ่นพี่ นะครับผมตั้งตั้งแต่ปีปีสองปีสามแล้วว่าเขาจะให้ว่าการเรียนการสอน หรือโควต้าในการเข้าสมัครเป็นยังไงนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็น่าจะอยู่ในช่วงประมาณเอ่อ เฟสสองใช่ไหมครับน่าจะเป็นรอบโควต้านะครับผมแล้วก็ แล้วก็เพราะแล้วก็ภายในงานพิราไม่ได้มีแค่นั้นนะครับผม เรายังมีคอนเสิร์ตที่ จากศิลปินที่ค่อนข้างดังค่อนข้างหลายคนแล้วก็ดาราชื่อดังในประเทศไทยนะครับ อย่างเช่นพี่เสกโลโซ หรือลำไยไหทองคำนะครับผมและยังไม่และยังไม่พอแค่นั้นครับคุณสามารถเข้ามาเอ่อเข้ามาร่วมดูประกวดวงดนตรีแจ๊สหรือ น้องๆลูกทุ่งนะครับผมหรือเข้ามาร่วมงานสัมมนาสัมมนาเกี่ยวกับ การเปลี่ยนแปลงของในอนาคตนะครับผม ตอนนี้นะครับ